สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้มีมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชม 3 เล่ม ก็จะเป็นขนาดปากกา 2 เล่ม แล้วก็ขนาดพกพา 1 เล่มนะครับ ซึ่ง ขนาดพกพาเนี่ยอันนี้จะเป็นด้ามงาฝักไม้ ส่วนอีก 2 เล่มที่เหลือจะเป็น ด้ามเขาเก้งนะครับ แล้วก็ฝักไม้ทั้ง 3 เล่มนี้เก่าแก่สวยงามทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไปทีละเล่มขอเริ่มจากเล่มที่เล็กที่สุดก่อนนะครับ เล่มนี้ความยาวจะอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่ง นะครับ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วครึ่ง ถ้าเฉพาะใบเขาก็จะอยู่ที่ 3 นิ้ว เป็นมีดขนาด ปากกานะครับ ด้าม เขาเก้ง ฝักไม้ เป็นเขาเก้งนะครับ ไม่ใช่งาช้างนะครับ ต้องเรียนให้ทราบก่อน เขาเก้งฝักไม้นะครับ ดูเผินๆคล้ายๆงาช้างมากเลย แต่ต้องบอกว่าพวกด้ามเขาเนี่ยจะหายากกว่างาอีกนะครับ เก่าแก่สวยงามนะครับ เป็นมีดยุคต้นๆอายุ หลักร้อยปีนะครับ กันเขารัดด้วย แผ่นทองแดงนะครับ แล้วก็ ส่วนฝักจะรัดด้วยหวายแล้วก็ ทองเหลืองหรือทองฝาบาทแบบโบราณนะครับ สวยมากเลยครับเล่มนี้ กระทัดรัดงดงามดีด้วย ลวดลายเขาก็จะเป็น เสมาใบโพนะครับ เป็นยุคต้นๆศิลปะช่างชาวบ้านนะครับ เก่าแก่สวยงามนะครับ ใบออกเป็นทรงเล็กๆทรงปลาหมอ สวยมากเลย ใครที่กำลังมองหามีดเล็กๆสวยๆทรงปลาหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอยู่ก็ ลองดูเล่มนี้ได้เลยนะครับ สวยงามมากเลย กระทัดรัดดีด้วยเหน็บใส่กระเป๋าเสื้อก็ได้นะครับ จะพกพาติดตัวก็โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าจะพกไปก็แนะนำว่าให้ พกไว้สูงๆนะครับ กระเป๋าเสื้อดีที่สุด อย่าพกต่ำมากนะครับ เพราะว่าเป็นของมงคลของศักดิ์สิทธิ์นะครับ สะพายใส่ย่ามก็ได้นะครับ เล็กๆกระทัดรัดใครที่ เดินทางบ่อยๆไปต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็พกมีดหลวงพ่อเดิมไปก็จะช่วยในเรื่องของ การเดินทางนะครับ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวงรวมถึงแรงผีแรงคนต่างๆนะครับ ไปนอนโรงแรมอะไรประมาณนี้บางคนเจอพวกวิญญาณรบกวนก็ถ้ามีวัตถุมงคลแบบนี้ อยู่ข้างๆตัวนะครับ ก็จะทำให้ท่านนะครับ ไม่พบเจอสิ่งเหล่านั้นนั่นเองนะครับ สวยงามมากเลย เก่าแก่งดงามนะครับ ทรงปลาหมอ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ลายโบราณยุคต้นๆ ดูตรงข้างก็แน่นแห้ง แก่งสนิทดีนะครับ มีสภาพสวยงามมากทั้ง3เล่มเลยครับ ต่อมานะครับ เล่มนี้ก็ยังอยู่ที่ขนาดปากกา ความยาวเขาจะอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบก็จะประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะครับ จะยาวกว่าเล่มเมื่อกี้เนี่ยเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าเป็นมีดที่อยู่ในช่วงยุคเดียวกันเลย ก็คือเป็นยุคต้นๆ อายุก็หลักร้อยปีนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวายที่ฝัก แล้วก็กั่นเขาก็เป็นทองแดงนะครับ มีดยุคต้นๆนี่จะศิลปะจะหลากหลายนะครับ เป็นทองแดงก็ได้ ทองเหลืองก็ได้นะครับ ทอง หรือบางทีจะเป็นเหล็กดำไปเลยก็ได้ เป็นเขาเก้งเหมือนกันนะครับ แต่เล่มนี้ความพิเศษของเขาก็คือจะมี รอยจานด้วยลายมือของหลวงพ่อเดิมเองด้วยนะครับ จะจานไว้บางๆอะครับ จริงๆก็จานได้ลึก แต่ว่าเราจะมองไม่ค่อยเห็น เพราะว่า หนึ่งแหละแสงสะท้อน แล้วก็อันดับที่2คือจานไว้บนตัวของเขานะครับ ซึ่ง จะเห็นเป็นรอยไม่ชัดเหมือนไม้นะครับ เห็นนะครับ เห็นเป็นรอยจานอยู่ คือเล่มจริงเนี่ยจานได้ชัดเจนมากนะครับ แต่พอมาถ่ายในวิดีโออาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ รอยจาน ด้วยลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคต้นนะครับ สวยงามเหมือนกัน มีดทรงใบเรียว นี่ครับ เสมาใบโพยุคต้นๆ เสมาใบโพยุคต้นจะมีความหลากหลายของช่างนะครับ ช่างจะ ออกแบบยังไงก็ตามนั้นเลย จะไม่มีหลักตายตัวเหมือน ยุคกลางหรือยุคปลายนะครับ เสมาใบโพก็อาจจะมีหลายรูปแบบ ดูข้างของเขาแน่นแห้งนะครับ เก่าแก่สวยงามมากเลย ลองเลือดลายกระดูกงู งดงามชัดเจนนะครับ เหล็กเก่าเงาขลับเลย มีส่วนผสมของพวกแร่เหล็กน้ำพีนะครับ แร่เหล็กไหล งดงามสุดยอดเลยครับ เก่าลึกมากเลย ใครชื่นชอบสนใจมีดเก่าๆสวยๆนะครับ มีรอยจานด้วย มีรอยจานให้ ที่ด้ามด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลย เล่มเดียวครบจบนะครับ พกพาไปไหนก็ได้นะครับ พกติดตัวก็อุ่นใจนะครับ ติดบ้านเรือนไว้ก็เป็นสิริมงคล ใช้อาราธนาทำน้ำมนต์ก็ดีนะครับ ฝักไม้นะครับ รัดหวายไว้ เก่าสวย อีกเล่มนึงนะครับ เล่มนี้ สวยมาก ความยาวก็จะอยู่ที่9ไม่ถึง9นิ้วดี อยู่ที่8นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะใบเขาอยู่ที่5นิ้ว <coughs> เล่มนี้จะเป็นด้ามงาช้างนะครับ ทุกคนจะเห็นความแตกต่างของเขากับงาอย่างชัดเจนเลย งาช้างจะมีความสวยงามแล้วก็สีฉ่ำกว่าเขานะครับ มีร่องรอยการแตกลายงาที่ชัดเจนนะครับ เก่าๆถึงๆเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับ เล่มนี้เป็นสองกษัตริย์นาคเงิน <coughs> วงแหวนตรงนี้เป็นนาคนะครับ แล้วก็เป็นมีดที่ชื่อว่า จักรนาลายด้วย ช่างสอน <coughs> เก่าแก่สวยงามนะครับ ลึกๆสวยๆเลย สภาพก็ ถือว่าเก่าเก็บนะครับ เก่าเก็บเข้มขัง ใครที่กำลังมองหามีดเทพศาสตราจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอยู่ก็ลองดูเล่มนี้ได้เลยนะครับ เก่าสวยมากๆครับ ลายลึกล่องชัดมีดสภาพดีนะครับ นี่ ผมไม่ได้เอาน้ำมันจักรอะไรลงเลยนะครับ เพราะว่า อยากให้อยู่ในสภาพสวยๆคงเดิมให้มากที่สุด เป็นคนที่ชอบของเก่าๆนะครับ แต่จริงๆถ้านำไปขัดออกก็จะสวยกว่านี้อีก แต่ว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น เพราะว่าอยากให้มีดเขาคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเก่านะครับ แต่ถ้าใครได้ไปแล้วจะนำไปเอาน้ำมันจักรขัดออกก็ได้นะครับ ไม่เป็นอะไร ไม่ส่งผลต่อพุทธคุณใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้างก็แห้งแน่นดี มีขนาด 8 นิ้วครึ่งพกพากำลังโอเคเลยครับทุกคน ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ คุณผู้ชายนะ สามารถพกพาได้กำลังสะดวกเลย ประมาณนี้นะครับ มีดทั้ง 3 เล่มที่นำมาให้ชมกัน ก็หวังว่าจะชื่นชอบนะครับ มีทั้งด้ามเขาเก้งแล้วก็ด้ามที่เป็นงาช้างนะครับ จากนารายณ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพทั้ง 3 เล่มนี้ เป็นมีดสวยแท้ทันยุคดูง่ายทุกเล่มนะครับ ใครชื่นชอบสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาพูดมาคุยกันได้ ราคาก็ ถือว่าจับต้องได้นะครับ ประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมสวัสดีครับ
คือทำง่าย